ดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้มีเรื่องราวของพญาสัตบรรณมาเล่าสู่กันฟังนะคะพญาสัตบรรณถือเป็นไม้ยืนต้นที่นิยมปลูกกันในบริเวณบ้านเพื่อให้ร่มเงาและก็ความสวยงามนะคะ การปลูกก็ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดนะคะ จะเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ต้นมีความแข็งแรงและก็ยึดเกาะได้ดีนะคะ การปลูกก็ควรให้ห่างจากตัวบ้านสัก20-30 เมตรนะคะ เพื่อไม่ให้รากชอนชัยรากฐานของบ้านเรานะคะพญาสัตบรรณเป็นไม้ที่ชอบแดดแล้วก็ควรปลูกในที่ที่แดดส่องถึงหรือปลูกกลางแจ้งอะค่ะ สำหรับในเรื่องของความเป็นมงคลนะคะพญาสัตบรรณเป็นไม้มงคลแล้วก็ช่วยเสริมดวง เป็นสิริมงคลมีประโยชน์มากก็คือช่วยบังแดดนะคะ แล้วก็ดอกจะให้กลิ่นหอม แต่ที่ทำให้คนนิยมหันมาปลูกคือการที่มีความหมายอันเป็นสิริมงคลด้วยลักษณะต้นทรงพุ่มที่ดูคล้ายฉัตรหรือฉัตรบรรณนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องชั้นสูงที่ใช้ในขบวนแห่นะคะ มีความหมายที่เป็นเกียรติแล้วก็เป็นพญานะคะ น่าเคารพยกย่องนะคะ และด้วยความเชื่อ ที่มีชื่อที่ขึ้นต้นว่าสัตตะยังหมายรวมถึงคุณธรรมและก็สิ่งที่ดีงามนะคะ ถ้านำมาปลูกไว้นะคะ คนในบ้านก็จะได้รับการเคารพยกย่องจากคนอื่นนะคะ สำหรับการปลูกเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ เราควรปลูกไว้ทางทิศเหนือนะคะ แล้วก็ควรปลูกในวันเสาร์นะคะ จะช่วยเสริมสร้างสิ่งดีๆ แล้วก็เกียรติยศ <laughs> จะขออภัยค่ะ จะช่วยเสริมสร้างสิ่งดีๆ แล้วก็เกียรติยศให้กับคนในบ้านนะคะ ยิ่งถ้าเราให้ผู้ใหญ่ที่ บำเพ็ญคุณธรรมความดีเป็นที่น่าเคารพนับถือนะคะ เป็นผู้ลงมือปลูกให้เราจะยิ่งช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ สำหรับในเรื่องของประโยชน์นะคะ นอกจากจะให้ร่มเงาส่งกลิ่นหอม แล้วก็มีความหมายมีความเป็นมงคลที่ดีแล้วนะคะลำต้นยังสามารถนำมาแปลเป็นของแปรรูปนะคะ เป็นของใช้หรือเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านได้นะคะ แต่ก็ไม่เหมาะสำหรับนำมาใช้ในการก่อสร้างนะคะ เพราะเป็นไม้ที่มีเนื้อไม่ค่อยแน่นนะคะ สำหรับในเรื่องสรรพคุณทางสมุนไพรก็มีมากมายอะค่ะ คือช่วยบำรุงร่างกายแก้บิดนะคะ แก้หวัดขับพยาธิ แล้วก็แก้อาการทางผิวหนังลดน้ำตาลนะคะ ถ้าใครมีพื้นที่ในบริเวณบ้านที่กว้างพอสมควรนะคะ อย่าลืมปลูกต้นไทร <laughs> ขออภัยค่ะ อย่าลืมปลูกต้นพญาสัตบรรณ ไว้ประดับบ้านสักต้นนะคะ มีความสุขในทุกๆวันและในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ